ฮัลโหลครับ
กายอีเลวอีชั่วอีเหี้ยมึงมันเลวมึงชอบด่าคนอื่นไม่ดูตัวเองมึงมาด่าเพื่อนมึงคิดว่ามึงเก่งมากไงไอ้กายชั่วจริงเลยมึงอ่ะมึงอย่าทำแบบนี้อีกนะกูไม่ชอบ เข้าใจปะ
ใครนะครับ
จะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกเว้ยแต่ว่ามึงอ่ะทำไมมึงต้องว่าเพื่อนๆวะ
ใครครับ
มึงมาว่าเพื่อนมึงอ่ะมึงถ้ามึงอยู่คนเดียวมึงคิดว่ามึงจะมีความสุขมะมึงคิดมึงอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้ปะคนเราเกิดมามันก็ต้องมีพบปะเพื่อนฝูงเข้าสังคมเลยบ้างอยู่มึงไปว่าคนนู้นคนนี้เขาอย่างเงี้ยมึงคิดว่าพ่อแม่เขาไม่เสียใจมั้งหรอว่าที่เกิดลูกเขาจะต้องมาโดนเพื่อนคนอื่นด่าหรือถ้าเกิดบอกว่ามึงคิดว่ามึงอ่ะไม่มีใครสูงเทียมเท่ามึงได้อย่างเงี้ยมึงเป็นคนเหมือนกันคนเราก็เกิดเหมือนกันมีมือมีตีนมีแขนมีขามีหัวสมองมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะรวยไม่เท่ากันแต่ว่ามึงคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหนว่าอยู่มาว่าเพื่อนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยคนอื่นได้ยินเขาจะเสียใจนะเว้ยการมึงปรับตัวเองสมัยเถอะมึงกูมั่นใจว่าสังคมจะยอมรับกับการที่มึงจะเป็นคนแบบนี้มึงเข้าใจปะ
พอเหนื่อยเหนื่อยค่อยๆพูด
โอเคค่อยๆพูด มึงอ่ะมีเพื่อนอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ไปว่าเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะรู้สึกไงมึงไปว่าเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าโอ้โหรักมึงมากเลยเว้ยแต่มึงก็เป็นที่ยอมรับของเพื่อนเลยนะเว้ยแต่ว่าอยู่ๆมึงก็ไปว่าเพื่อนเขาอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเขาจะชอบเขาจะไว้ใจได้ยังไงอ่ะมึงเขาอย่างเงี้ยถ้าเกิดทำอย่างนี้ต่อไปนะในอนาคตจะไม่มีใครเข้าใจมึงเลยก็ไม่มีใครจะอยู่กับมึงเขาจะปะเขาเคียงข้างมึงคงจะไม่มีแล้วล่ะเพราะมึงก็ว่าคนนู้นคนนี้เขาไปทั่วอย่างเงี้ยแล้วใครก็จะสนใจมึงใครก็จะฟังมึงมึงไปว่าเขามึงก็ต้องดูก่อนว่าตัวมึงทำได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดมึงไม่อยากจะว่านะมึงก็ค่อยช่วยพูดช่วยสอนช่วยตักช่วยเตือนอย่างเงี้ยไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปว่าเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนก็เสียใจเหมือนกันคนเรามีความรู้สึกมีหัวจิตหัวใจนะเว้ยถ้าเกิดอยู่มึงไปด่าเขาอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกไงวะมึงมัน
ได้
hurt มัน hurt มัน hurt
ช้าๆก็ได้ฟังไม่รู้เรื่องร้องแรปเนี่ย
เอ้า มึงฟังกูนะเว้ยเพื่อนอ่ะเขาอ่ะมีไว้ให้อ่ะอยู่ด้วยกันยามที่ไม่มีใครยามที่เหงา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้าใจอ่ะ
นี่ไปด่าใครหรอ นี่ไปด่าใคร
มึงด่าเพื่อนอ่ะมึงชื่อกายมึงด่าเพื่อนมีคนเขาบอกกูมา
คนไหนชื่อคนไหน
มึงด่าคนไหนน่ะเหรอ
ใครนะครับ
ฮ่ากูนึกแล้วมึงต้องถามกูอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวเถอะมึง เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึง
ไม่มีอะไรทำเลยเนี่ยเด็กอยู่เนี่ยฮะ
กาย มึงสัญญากับกูอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
ครับผม
มึงว่ามึงจะเลิกด่า
สัญญาอะไรครับ
มึงไม่ต้องมาพูดเพราะเลยว่ะ
ด่า
ที่มึงด่าเพื่อนอย่างเงี้ยมึงยังพูดเพราะไม่ได้แล้วตอนนี้มึงพูดกับกู
ผมไม่ด่าใคร
มึงจะทำให้กูรู้สึกผิดเหรอ
ด่าอะไร
มึงไปด่า
ผิดอะไรไปด่าใครก็บอกมาผมไปด่าใครเนี่ย
ก็มึงอะไปด่าคน
บอกชื่อมาผม
เพื่อนมึงชอบโทรมาด่าเพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนมึงก็ต้องเอามาเอาคืนมึงโทรไปด่าใครไว้ มึงโทรไปด่าใครไว้
ไปด่าใครบ้าเปล่าไม่เคยด่า
ก็มึง นี่ไงมึงด่ากูบ้านี่ไงนี่ไงมึงด่ากูอยู่เนี่ยเนี่ยสดๆเนี่ย
หลอนเลยปะเนี่ยพี่ดูดเนื้อเนี่ย
เฮ้ยกายพี่อย่าหวังดีนะเว้ยไม่อยากจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็แบบกลุ่มเดียวกันเชีย
รู้ เนี่ย
เออกลุ่มเดียวกันแต่
ใช่
เฮ้ยแม่งทำอย่างนี้มันไม่ใจว่ะ
จะด่าใครเลย
มันไม่ใจคือด่ากันทำไมคุยกันดีๆไม่ได้หรอ เออคุยกันดีๆก็ได้
อะไร
อะไร เปลี่ยนแปลงเลย
อะไรกับใครเนี่ยงง
ถ้าต่อไปในอนาคตไม่มีใครคบกายกายจะทำยังไงอะตอบมาสิตอบมาก่อนจะทำยังไงจะทำยังไงถ้าเกิดต่อไปไม่มีใครคบมาทำยังไง
ใคร ก็เลยนี่มันงงอยู่มันจะตอบยังไงก็มันงง
งงอะไรเรื่องง่ายๆทำไมไม่เข้าใจวะก็บอกว่าอย่าไปด่าเพื่อนเพื่อนทุกคนเขาให้ยอมรับกับกายแล้วก็อยากจะให้กายเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ไม่ว่ากันแต่อยู่ๆกายก็ไปว่าเขาอย่างนี้แล้วเขาจะอยู่เขาจะรู้สึกยังไงเพื่อนในกลุ่มเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะมีความคิดยังไงเขาจะคิดต่อกายยังไงในเมื่อกายก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่เขาก็มีพ่อมีแม่กัน เพราะฉะนั้นแล้วกายไปว่าเขาอย่างเงี้ยคิดว่าให้เลิกซะเลิกทำตัวแบบนี้ซะแล้วมันจะดีขึ้นเพื่อจะเป็นที่ยอมรับของสังคมมากกว่านี้
ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆครับ
เออโอเคใจเย็นๆกายกายอย่ากายกายอย่าตะโกนอย่าใช้อารมณ์มาคุยดีๆคุยดีๆจริงๆ
ไม่ใช่พี่ ไม่ได้โฟนเสียง ไม่ได้ตะโกนเสียงมันแหบเสียงมันแหบ
โอเคอะ เอาเสียงแหบโอเคเห็นไหม
ไม่ได้ตะโกนเลย
เนี่ยหลักฐานก็มีอยู่ทนโทษอยู่แล้วว่าด่าเพื่อนจนเสียงแหบ มันใช้ได้เหรอมันใช้ไม่ได้
อะไร ว่า เราเพื่ออะไร
เออเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยกายไปด่าคน
เที่ยวมา
กายไปด่าไอ้กัสอย่างเงี้ย
คอ
เนี่ยกายไปด่าไอ้กัสอย่างเงี้ยกัสมันเสียใจ
ไอ้กัดไหน
กัสเด้อกัสเสียใจ
โอ้โห เพื่อกัดไหมเนี่ยเพื่อกัดเหรอ
ไม่เพื่อนทุกคนแหละมึงคบใครกูเป็นเพื่อนเขาหมดเลย
งง
ไม่เฮ้ย ฟังฟังฟังนี่ฟังนะเว้ยคือกัสเนี่ยมันเสียใจมากที่บอกว่าทำไมกายต้องด่ามันอย่างเงี้ย ไหนกายเดี๋ยวขอเป็นคนกลางที่เคลียร์ได้ปะไม่ได้เข้าข้างกัสนะกายด่ากัสว่าอะไร
ใครด่าว่าอะไร
อ้าวแล้วด่าว่าอะไร
คือวันนั้นที่กายด่าว่าไอ้กัสมันเมาแล้วกายก็ด่าไป
ด่าว่า
แต่มันหลอนน่ะกายก็ด่าไป
โห หลอน
ไม่ได้แล้ว
ด่าหลอนเหรอแรงมากคนเราเกิดมามีพ่อมีแม่แล้วโดนด่าอย่างเงี้ยเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บนะมันเจ็บ แรงมากกายกายต้องเปลี่ยนคำพูดตัวเองไปต้องเปลี่ยนคำพูดตัวเองมันไม่ได้ใช้ไม่ได้จริง
หลอน
ใช้ไม่ได้จริงเฮ้ยกายลองนึกดูดิอยู่ๆเราโดนด่าเฮ้ยหลอนเจ็บนะเจ็บนะเป็นพี่พี่เจ็บว่ะ
เฮ้ย ไม่ได้เอาอย่างนี้อ่ะพี่เป็นใครครับ
พี่เหรอ
อยากรู้
พี่เหรอ <laughs> พี่กะแล้วว่าหนูต้องถามแต่นี่กายฟังพี่นะพี่คิดว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมันมีพ่อมีแม่ถ้าเกิดมาต้องมาด่ากันไอ้หลงไอ้หลอนอย่างเงี้ยมันไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะพี่คิดว่ากายเนี่ยลองไปคิดดูอีกทีนึงอย่าว่าเพื่อนเลยเพื่อนเกิดมาทุกคนนะอยากจะเป็นที่ยอมรับของทุกคนแล้วมันไอ้หลงไอ้หลอนโอ้โหเจ็บแปลบเจ็บแปลบ สรุปกายโอเคแล้วใช่ไหม
อะไร
พี่ว่านะกายลองไปหาหมอหรือพวกจิตแพทย์คุย
ใครให้โทรมาเหรอครับ
กายอาจจะมีพวกแบบว่าความคิดที่เกี่ยวกับ
ไอพี่เหรอ
ไม่กายอะแหละ
พี่เหรอไปหาหรือหนู
พี่คิดว่ากายต้องเป็นคนที่ชอบโจมตีเพื่อนด้วยคำพูดลิงเพื่อนมันเจ็บนะเว้ยเพื่อนมันเจ็บ
ไปไม่ต้องหาแล้วพี่ โอ้ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงหลอนนี่มึงคือเจ็บแล้วเหรอ
เจ็บเจ็บดิไหนไหนไหนกายลองด่าดิไหนไหนไหนกายลองด่าได้ลองด่ามึงด่ามึงไหนกายลองด่าว่าไอ้หล่อนดิไหนลองด่าดิ
ไอ้หลอน
ไหนด่าดิ
ไอ้หลอน
โอ้โห
ไอ้หลอน
เนี่ยเสียงอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห หล่อนอย่างนี้โอ้โหไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้มันเจ็บ คนเราเกิดมาโดนด่าขนาดเนี้ย เป็นพี่นี่ร้องไห้ขี้แตกฆ่าตัวตายแม่งไปแล้ว กายฟังพี่นะเว้ย
ว่า พี่
กายพี่อยากให้กายเป็นที่ยอมรับของกลุ่มในเพื่อนในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว เลิกเถอะว่ะนิสัยแบบเนี้ยเลิกทำอย่างนี้เถอะว่ะพี่ขอเหอะพี่ขอได้ไหม
อ๋อ เรื่องอะไรอ่ะไม่ทำตัวอะไรอ่ะ
ก็ด่าเขาหล่อนอย่างเงี้ยเขาไม่
ก็เอา วันนั้นมันเมาไว้กัดอ่ะก็เขามาด่าผมก่อนนะเขามันเมาอ่ะ
เขา อ่ะกัดด่ากายว่าล่ะ
กัดด่าอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้กัดมันจะขอเบอร์เพื่อนผมอีกคนนึง
อ่ะ
แต่ผมบอกว่าผมอะไรบอกว่าผมบอกไม่มีผมบอกไม่ให้อะไรพวกนั้นแหละ
อ่ะ เออ
ผมก็บอกมึงจะให้ไหมฝันจะให้ไหมมึงก็ด่าผมอ่ะนะ
ด่าไอสัตว์
มึงเป็นอะไรกัดแล้วเพื่อนเขาคนที่อยู่กับเขาตะโกนขึ้นมาว่า
แล้วเขาด่าแค่ไอสัตว์มึงจะให้ไหมไอสัตว์แล้วไปด่าเขาหล่อนไปด่าเขาหล่อนอย่างเงี้ยมันผิดมากเลยนะเว้ยเพื่อนเขาต้องการเบอร์อ่ะมันไม่ได้รบกวนอะไรเลยนะ
เอาบอกเดี๋ยวเพิ่งพี่ตกลงไอ้กัดนั้น
เอาโอเคพี่เป็นกลางพี่เป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายไหนอยู่แล้วพี่ไม่เข้าข้างฝ่ายไหนพี่เป็นกลางเว้ยอ่ะพูดต่อเลยน้อง
เป็นกลางนี่ไปทางไอ้กัดแน่ไปทางไอ้กัดเกือบหมดเลยนะ
ไม่พี่เป็นกลางพี่บอกให้พูดต่อ พูดเลย
อะไรนะ
พูดต่อเลยพูดต่อเลยอ่ะพอเขาด่าเขาขอเบอร์แล้วหนูไม่ให้แล้วไงต่อ
มันก็ด่าผมมาก่อน
อ่ะพอด่าเสร็จแล้วกัดก็
แล้วผมก็ด่าไป
อ่ะอ่ะ
บอก โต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 แล้วนานยังเมาอีกผมก็วางไปเลย
โห พูดกันดีๆก็ได้ทำไมต้องตัดสายใส่กัน ปากเราก็บอกอยู่ว่าโตโตแล้วอยู่วางหูใส่อย่างเงี้ย
โทรมาหาตอนถือเลย
กัดเขาจะรู้สึกยังไง พี่คิดว่านะกาย
โอ้โห มันเมามากมันรู้สึกยังไงเนี่ย
กายขอโทษกัดเถอะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่แบบกายฝากขอโทษมาก็ได้เดี๋ยวพี่ไปขอโทษให้ถ้ากายไม่กล้า กายขอ
ไม่ขอโทษหรอกพี่มันไร้สาระว่ะ
ทำแล้วไม่ยอมรับแล้วไม่ขอโทษกายทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวหนูต่อไปจะไม่มีเพื่อนนะ
รู้สึกดี อะไรไม่เอาหัวไอ้พี่ยิงจะขอลูกขอโทษอะไร พี่นี่
อ่ะไม่ต้องขอโทษก็ได้แต่พี่บอกไว้นะว่าตอนเนี้ย กัด กำลังป่วยหนักมากเพราะว่าเสียใจกินเหล้าหนักก็เลย ยังไม่ได้สติเลย
มันเสียใจอะไรเมื่อวันก่อนมันโทรมาหาเพื่อนผมอยู่เลยมันเสียใจอะไร
เขาล้มป่วยลงตั้งแต่เมื่อคืน
วันก่อนนะมันโทรมาเล่นกับเพื่อนผม
เขาจำทุกคำพูด
ผมป่วย
ที่กายได้บอกเขาแล้วเขาบอกว่าเขานึกไม่ถึงเลยว่ากายจะเป็นคนแบบนี้มันไม่กินข้าวมันเก็บตัวอยู่ในห้องปิดไฟ ทุกวันนี้ไม่มีใครเข้าถึงตัวกัดได้ กายทำแบบนี้แล้วกัดมันจะอยู่ต่อไปได้ไงวะนึกถึงหัวอกเพื่อนสิ เพื่อน ว่าไง เปลี่ยนใจหรือยังจะไปขอโทษเขาได้หรือยัง
ขอโทษอะไรครับ
ขอโทษแล้วนะ ขอโทษยัง
ขอโทษอะไร
ขอ
ขอโทษอะไรครับ
แค่คำว่าขอโทษเนี่ยมันยากกันมากเลยใช่ไหมฮะเด็กสมัยนี้มันยังไงวะ
เดี๋ยวพี่มีคนที่ด่ามากผมอีกพี่เอาเบอร์ปะ
อ่ะเอามาเบอร์ใคร
084
อ่ะ084
127
127
2309
2309นี่เบอร์ใครแล้วให้พี่มาทำไมหรอ
เนี่ย มันคือเบอร์คนที่ด่าไอ้กัสมากกว่าผมอีก
นี่รวมหัวกันด่ากัดเลยเหรอ
ไม่ใช่วันนั้นนะเป็นผมไม่ค่อยด่าแต่คนนั้นน่ะหัวหน้าวง
และก็ยังมีการไม่รับผิดชอบส่งต่อให้คนอื่นเนาะ เฮ้ยทำไมกายเป็นคนแบบนี้วะพี่ผิดหวังในตัวน้องมากเลยอะกายทำแบบนี้พี่รู้สึกนึกไม่ถึงเลยนะพี่เห็นกายมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
ผมไม่รับ
พี่นึกไม่ถึงเลยว่าเราจะเป็นคนแบบนี้
อะไรพี่เห็นผมได้ไงพี่เป็นใคร
พี่เห็นพี่รู้
พี่เห็นผมได้ไง
ทุกอย่าง พี่อยู่รอบตัวทุกคน
อะไรวะเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
กาย ขอโทษกัดเถอะ เพื่อนกันน่ะนะเอาหน้าขอโทษมันหน่อย
ขอโทษอะไร
เพื่อนกันนะ
ผมเอานี้พี่บอก
เพื่อนกันนะนะ
ผมจะขอโทษมันก็พี่บอกพี่คือใคร
โอเค
บอกให้หมดว่าพี่ใครครับ
พี่คือ ผู้ประดุงความยุติธรรม
ใช่ไหมครับ แล้วผมถึงรู้ว่า
เซมาดูชกา
อะไรนะ
พี่เป็นพี่ชาย ของกัดครับ
อะไรนะพี่
พี่เป็นพี่ชายของกัดชื่อแกบ
ชื่อแกบ ไม่รู้จักอ่ะไอ้กัสมันมีพี่อยู่ผมเคยเห็นไม่ชื่อแกบ
มีพี่นี่แหละเป็นพี่กัดมัน ไม่เชื่อโทรไปหากัดสิ
เนี่ย พี่กัสไม่ได้เสียงนี้ด้วยเพราะเพื่อนผู้หญิงผมก็เคยคุยกับพี่กัส
ไม่ไม่ไม่พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่กัด ถ้าไม่เชื่อถามกัดเลยถามกัดเลย เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ผมต้องถามกัสก็พี่
ก็อยากจะให้คุยกันอยากจะให้เคลียร์กันน่ะ
โอ้ยมันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันร้ายแรงขนาดนั้นเลย
เอางี้ดีกว่าพี่คิดว่าให้เราไปคิดดูอีกทีนึงเพราะเราเป็นคนแบบเนี้ยเราเลวเราชั่วเราพูดให้เพื่อนเสียใจเราเป็นคนที่ชั่วช้าไม่เป็นคนที่บอกว่าทำให้เพื่อนรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเอาไปคิดดูอีกทีแล้วกันพี่วางก่อนละกันโตๆแล้วคิดเอาเองแค่นี้นะ <laughs> อยากโทรไปหาอีกคนหนึ่งจังเลย